การเงินการงานความรักและก็โชคลาภกับเช้าวันใหม่วันนี้นะคะ มาดูเรื่องการงานนะคะ การงาน การเงิน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ กับเช้าวันใหม่วันนี้ มาดูกันเรื่องการงานก่อนนะคะ การงานช่วงนี้การงานเจริญก้าวหน้านะคะ มีลูกค้าเยอะนะคะ แต่ความกังวลใจย่อมมี กังวลใจเกี่ยวกับคนใกล้ตัว กังวลใจเกี่ยวกับยอดการค้าการขายนะคะ ลูกค้าเยอะก็จริง แต่รายจ่ายมันเยอะทำให้เรากังวลใจหรือนะคะ ขายได้แต่อาจจะลูกหลานบริวารนะคะ บริวารอาจจะเจ็บป่วยหรือขาดบริวารขาดคนช่วยเหลือหรือว่านะคะ กังวลใจเกี่ยวกับบริวารเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือน้อยใจเจ้านายน้อยใจเพื่อนร่วมงานนะคะ มีอารมณ์พวกนี้เข้ามาแต่การงานของคุณกำลังก้าวหน้านะคะ ช่วงนี้นะคะ การงานถือว่ามั่นคงด้วยซ้ำนะคะ แต่อุปสรรคคือบริวารนะคะ ส่วนการเงินนะคะ การเงินของคุณนะคะ ได้เยอะจ่ายเยอะนะคะ มีความกังวลใจเกี่ยวกับรายจ่าย เคยได้มากกว่านี้ช่วงนี้รายได้น้อยลง หรือรายจ่ายเพิ่มขึ้นทำให้กังวลใจเกี่ยวกับการเงิน ส่วนความรักก็ยังไม่วายคิดถึงเรื่องเก่านะคะ ถ้าเป็นคนที่เลิกรากันไปก็ยัง move on ไม่ได้นะคะ ยังตัดใจไม่ได้ หรือยังลืมคนเก่าไม่ได้นะคะ ต่อให้คุณอยู่ด้วยกันนะคะ ความกังวลใจกับคนรักก็มีนะคะ คำพูดการกระทำของคนรักอาจจะทำให้คุณน้อยๆหรือเศร้าใจ หรือกำลังงอนกันไม่เข้าใจกันมีเรื่องปิดบังกันหรือความรักไม่ชัดเจนนะคะ หรือคนรักอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายทำให้เรามีความกังวลใจเกี่ยวกับคนรักด้วยช่วงนี้นะคะ โชคลาภมีค่ะ คุณกำลังมีโชคมีลาภ สื่อนำโชคของคุณคือความฝันหรือเลขเก่าเลขเบิ้ลเลขซ้ำเลขที่เคยออกไปแล้วนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ ก็จะมี หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ แล้วก็ หนึ่งแปด สื่อนำโชคคือความฝัน เซนส์คุณหรือเลขเก่าหรือบ้านเลขที่นะคะ บ้านเลขที่หรือการเดินทางนะคะ ทะเบียนรถเนาะ ส่วนสุขภาพวันนี้นอนน้อย นอนไม่หลับระวังโรคเก่ากำเริบมีปัญหาเกี่ยวกับนะคะ ระบบเลือดในร่างกายภูมิแพ้ต่างๆ ปอดหลอดลมนะคะ ปวดหลังปวดเอว หรือถ้าดวงชะตาหรือครอบครัวไหนนะคะ ที่ปู่ย่าตายายมีโรคกรรมพันธุ์อยู่เนี่ย เราก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ หรือพยายามรักษาดูแลสุขภาพเรานะคะอาอาจจะเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ด้วยโรคภัยไข้เจ็บที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ แล้วก็พยายามรักษาสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับโรคนั้นๆนะคะ ทำบุญเสริมดวง ทำบุญกับเทพเทวดาที่อยู่อาศัย ทำบุญกับโลงศพเตาเผาศพ หรือทำบุญกับโรงพยาบาล หรือหมาแมวหลงทางมาช่วยเหลือเขานะคะอ่ะดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้นะคะ ถ้าใครทำ ทำธุรกิจเกี่ยวกับ บ่อกุ้งบ่อบ่อปลานะคะ หรือเกี่ยวกับที่ดินเนี่ยช่วงนี้นะคะ ให้ดูแล ระบบน้ำนะคะ สัตว์เลี้ยงของคุณอาจจะเจ็บป่วยได้ หรือถ้าบ้านใครนะคะ อยู่ใกล้ป่า นะคะ มีสวนหย่อม นะคะ อยู่กับธรรมชาติก็ระวังสัตว์เลื้อยคลานเข้าบ้านด้วยนะคะ ช่วงนี้ลีลาชีวิตของพวกคุณจะเป็นเช่นนี้นะคะ หรือ ไปในทิศทางนี้นะคะทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้หมาแมวจรด้วยนะคะ เขาหลงทางมาเมตตาเขาด้วยนะคะ โชคดีกับเช้าวันใหม่วันนี้จ้ะ